สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านทุกคนทุกท่าน FC บอสโจพร้อมกับ FC เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า <coughs> เกี่ยวกับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ผลงานที่ได้ไปพบปะตามสถานที่ต่างๆ เช่น เขาเรียกว่าคอนเสิร์ตคายอ้อ ได้เดินทางไปขับกล่อมพบปะ FC ในสถานที่ต่างๆ เช่น สถานที่มหาลัยสารคาม และต่อมาก็ได้ไปทำการแสดงขับกล่อมเพื่อให้ความสุขกับผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดขอนแก่น ก็ทำให้บรรยากาศพวกเรือนจำมีขวัญและกำลังใจดีเพื่อไปขับกล่อม คือคณะคอนเสิร์ตคายอ้อนำโดยน้องอุ๋งอิ๋งและพ่อโจ และทีมงาน ไปพบปะ แต่ก็วันนี้ก็ได้มาพบปะอยู่ที่โรงเรียนผดุงนารี จังหวัดมหาสารคาม ทำให้นักเรียนก็มารับชมตื่นเต้นขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งอย่างสนุกสนาน สำหรับทีมงานคอนเสิร์ตคายอ้อ นำทีมโดยซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา และพ่อโจสองพ่อลูกและทีมงาน มาเดินทางมาพบ ที่โรงเรียนผดุงนารี อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ก็โอเค และพรุ่งนี้ก็คงจะเดินทางไปพบปะในสถานที่ต่างๆ อีกครั้ง เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ สำหรับคอนเสิร์ตคายอ้อ เพราะว่าจะเดินทางพบ 1 2 3 4 5 จนถึงวันที่ 5 แถวเขตอีสานของเรา แล้ววันที่ 6 ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพฯ สำหรับทีมงานคอนเสิร์ตคายอ้อ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ